นะ <gasps> คุณลุงพุงเขียวอีกเป็น5ตัวไว้ ชี้ทุกคน มันมีซอมบี้ตัวใหม่อะ โอ้ยโหแล้วโคตรแรง แรงอะทุกคน Oh my god โอ้ยแล้วมีอ้วกอีก มีอ้วกอีก ใจเย็นๆเลยนะ เฮ้ย คือเกินไปหรือเปล่า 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 คือตี โอ้ย ตายยากด้วยนะ โอเค ตายแล้ว ตายแล้ว คือตอนนี้ขอพันแผลอีกอันหนึ่งโห bandage คือหมดแล้ว เฮ้ย โหดมากค่ะทุกคน โอเค ขอค้นบ้านก่อนเลยตอนนี้ ค้นบ้านก่อนเลย ดูเหมือนจะมีชั้นบนนะทุกคน ยังไม่เจอ ยังไม่เจอแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ โอ้ แบตเตอรี่ ต้องเจอแล้วป่ะ อย่าให้เขาได้ยิน อย่าให้เขาได้ยินนะ ค่อยปีนขึ้น ค่อยปีนขึ้น ขึ้นตรงนี้ได้ งั้นในบ้านหลังนี้ก็ไม่มีแล้วดิ เอานี่หามา2หลังแล้วนี่ยังไม่เจอเลย ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหม เมื่อกี้อะ เขามีโล่ด้วยอะ เราคิดว่าเรายังไม่พร้อมค่ะทุกคน เราคิดว่าเรายังไม่พร้อมค่ะ เอ้ยแต่เอาจริง quest นี้เริ่มยากแล้วนะ <laughs> คือแบบไปบ้าน2หลังอะนะ ยังไม่มีเลย หรือว่าเราต้องฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อนจริงๆ จะไหวเหรอ จะไหวจริงดิ เอาอย่างนี้ทุกคน เรากลับบ้าน ขอกลับบ้านไปหาวิธีทำ bandage ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้แบบทุกคนจะได้มียาเตรียมพร้อมสำหรับการพันแผล ใช่ แล้วก็แบบจะได้ฮิวได้อะไรอย่างนี้ เพราะของคนนี้ก็หมดแล้ว ของผู้หญิงก็มีอาหารนะ ส่วนของลุงของเราก็ หมดแล้วเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม ไม่มีแบนเดดเลย เปิดได้ เปิดได้ อ๋อ กระเป๋า เฮ้ย กระสุน เฮ้ย กระสุนปืน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ มาดูของตรงนี้ได้เลยว่าตรงไหนมีของอะไรบ้าง เหมือนตรงนี้จะเอาไว้เป็นที่ส่องดูของนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาที่เวิร์กช็อปนะคะ เป็นโต๊ะเวิร์กช็อปนั่นเอง ซึ่ง เรานะคะได้แอบมาเห็นว่ามัน craft เสื้อได้ ใช่ทุกคน แต่มันใช้เวลานะคะ 2 นาที ซึ่งเราจะ craft เสื้อกับกางเกงเอาไว้ อุ๊ย โอ้ ของขาดอีกแล้ว ใช่ แต่เราจะบอกข่าวดีกับทุกคนคือเรานะคะ ได้รู้วิธีการทำ ผ้าพันแผลแล้วค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราต้องทำยังไง คือเราอะจะต้องใช้ซีคอยทุกคน ใช่ คือเพื่อที่จะเร่งเวลาของมันนะคะ แล้วก็ จะได้คราฟได้อะไรเงี้ยทุกคน ไม่งั้นมันก็จะแบบ คราฟแล้วมันก็จะใช้เวลานานมากเนี่ย ประมาณ1นาทีอะทุกคน ตอนนี้เราจะอันนี้ก่อนนะคะทุกคน เราจะมาดูกันก่อนเนาะว่า เราสามารถไปที่ไหนได้บ้าง คือเราก็ไปมาแล้วนะทุกคน 2ที่อะ คือก็ไม่เจอไง งั้นเดี๋ยวเราไปอันนู้นก็ได้นะคะ รอรอรอ อุ้ย ทุกคนเราเพิ่งสังเกตว่าต้นไม้มันใหญ่มากอะ มันต้นใหญ่มากทุกคนดูดิ โห ต้องกี่ร้อยปีเนี่ย ถึงแบบ คือแบบ คนโอบได้เลยอะ จริง โอ้ย โอ้ย อ๋อ อันนี้คือที่เดิมกับที่ที่แล้ว ที่เราเคยมาทุกคน EP 2 ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะคะ เฮ้ย แล้วก็ดูเหมือนเลือดของเราอะทุกคน มันจะรีทุกครั้งนะคะที่ เราต้องอาจจะใช้เวลารีหน่อยอะไรเงี้ยทุกคน อุ้ย อุ้ย ตกใจหมด อันนี้ตกใจจริงๆ โอ้ my god โอ้โห อันนี้ตกใจแบบจริงจังเลยทุกคน เราก็นึกว่าอะไรอ่ะ โห อ้าว ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม คือเราไม่รู้ว่าเราจะสู้เขาได้ไหมอะ แต่ก็อยากลองสู้ดูนะทุกคน แต่ขอเคลียร์ลูกน้องมันก่อน ขอเคลียร์ลูกน้องมันก่อน ลูกน้องมาทางนี้ ใช่ มานี่เลย อุ๊ย อุ๊ย แล้ว โอ้โห แล้วทำอย่างนี้อีกแล้ว ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้อีกแล้ว ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย มา พี่ใหญ่ Come on โห เราต้องสร้าง เราต้องแบบ ปล่อยให้โล่แตกก่อนแน่เลยอะ โอ้ my god โอ้ my god เอ้ย โอ้ย นี่ เจอ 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 มา ใส่อีก ใส่มันอีก ใส่มันอีก โอ้ my god ที่ตกใจไม่ได้ตกใจให้ซอมบี้ตายนะทุกคน ตกใจที่เราอะฟันแขนซอมบี้ขาดอะ ที่ดูเหมือนจะใกล้ที่สุดณตอนนี้นะคะ คือทางซ้ายมือของเรา ตะกี้คือตัวใหญ่มากนะทุกคน คือตอนแรกอะเราก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะตายยากกว่านี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็คือ ก็ตายยากอยู่นะทุกคน มันไม่ได้ตายง่ายเท่ากับซอมบี้ทั่วไป แต่ว่า โอ้ ว้าว แต่ว่ามันก็แบบ มันก็ง่ายเกินอะตอนแรกก็คิดว่ามันจะโหดกว่านี้ตอนนี้เราจะทดสอบกันนะคะว่าตกจากที่สูงเจ็บไหม เจ็บนะคะ โอ้ทำไมเขาชอบมาแพ็คคู่จังเลยอะฮะ สองคนเนี่ย โอ้โห ข้างหน้ามีเป็นฝูง <gasps> นี่เราควรมาที่นี่จริงๆเหรอทุกคน หรือว่าที่นี่เราควรไม่มาเราควรไม่มาที่นี่ตั้งแต่แรก เอาอีกละ ชี้บนต้นไม้อีกละ เนี่ย หรือว่ายังไง เกมบั๊กเหรอทุกคน เกมมันบั๊กเหรอวะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ โอ้โห ดูเหมือนกองน่าจะสงสัยนะคะ โอเค ไม่สงสัยแล้ว <sighs> ตอนนี้คือเครียดมากทุกคน คือไปที่ไหนก็ไม่มีเลย มา เดี๋ยวเราจะมา stealth กันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา stealth กัน โอเค พี่ไปก่อนเลยพี่ ต้องพี่ไปก่อนเลย นี่ stealth ไม่แตกด้วยนะคะ ดูซะก่อน ดูซะก่อน ดูเหมือนที่นั่นก็จะใกล้เหมือนกันนะคะ แต่เรามา3ที่แล้วนะทุกคน 3ที่แล้วนะ มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แล้วเราต้องคอยหลบซอมบี้อีกเนี่ย ไม่เจอเลย ไม่เจอแบตเตอรี่เลยสักที่เดียว ทรหดมากตอนนี้ โอ้โห ก็ว่าอยู่ โอ้โห ใจเย็นนะพี่ เอ๊ะดูมันตัวหนึ่งจะเห็นเรานะคะ ขอลองใช้ skill เลยก็แล้วกัน นี่เรียบร้อย ได้ H wallet มานะคะ 1 บาท แต่เราคิดว่าในโรงนานั้นน่ะ จะมีของเยอะแน่ๆ ใช่ ซึ่ง เราไม่รู้นะว่าตัวเองพร้อมหรือยัง แต่เราคิดว่า ใจพร้อมละ ใจตอนเนี้ย คือพร้อมละ จัดการกลุ่มนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ มา มา ปุ๊ช ปุ๊ช โอเค เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง อย่าเพิ่งตีข้างหลัง บอกแล้วไงว่ามาทีละตัว ตัว มาทีละ ตัวนี่เรียบร้อย ได้ขยะมาเต็มไปหมดโอ้โห โหกองนี้คือต้องมันแน่อะขอทีละตัวได้ไหมมานี่เลย ลุงโล่ โอ้โหลุงโล่อย่าพึ่งดิ คือบางครั้งนะลุงโล่นะเราก็ต้องแบบฟังกันบ้างเออใช่คือ <laughs> อย่าพึ่งตีเราจะไม่ปล่อยให้เขาตีนะคะเราจะไม่ปล่อยจังหวะให้เขาตีเลย โอ้โห นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ยแล้วยังมีลุงอ้วกอีกตั้ง2คน Come on Come on หนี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  โอ้ยหนีทันคนนิดเดียวเท่านั้นอ่ะตะกี้คือไปนิดเดียวจริงๆ ลบ โอเคดีมากนะ งั้นเราขอเคลียร์ข้างนอกให้หมดก่อนเลยแล้วก็แล้วกัน แอบค้นของก่อนเลยตอนนี้ แอบค้นของนะคะ ดูเหมือนจะได้เป็นพืชอะไรมาสักอย่างเลยนะทุกคน อันนี้พอได้ อันนี้พอได้ อุ้ยอันนี้ไม่เอาแล้วอันนี้ไม่เอาเลย ใช่อันนี้คือไม่ได้เลยอันนี้คือไม่ได้ คืออันนี้ต้องมาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย แล้วก็หลบ แล้วก็หลบแล้วก็ตีตรงนี้ต่อ แล้วก็ตีตรงนี้ต่อ โอเค ดีมากค่ะ โอ้ กดดันมากโอ้ my god ทุกคนรู้สึกหัวใจเต้นตุ๊บตับตลอดเวลา เก็บของเลยนะคะตอนนี้คือเก็บของด่วนๆเลยที่ positive เอาไว้ก่อนนะคะ <gasps> ได้ที่พันแผลคุณ ตายแล้วที่พันแผลหายากมากนะทุกคนรู้เปล่า มันดูเหมือนเป็นของที่แบบพวกเรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่มันใช้เงินในการแลกมานะทุกคนอย่าลืม จะมีแบตเตอรี่ไหมอะเอาจริงคือ quest นี้จะผ่านไหมก่อน นี่คืออย่างแรกเลย quest นี้จะผ่านไหม <laughs> เป็นอย่างแรกที่สงสัยนะคะ กลับบ้านก่อนนะคะ Oh my god คือเราไม่รู้คือ มันถือไม้ไงทุกคนมันถือไม้อย่างเงี้ยคือมันโหดใช่ไหม คือเราเห็นว่า มันถือไม้เหมือนคนเลยอะ ซอมบี้หรือคนวะนั่นอะหรือโจร เอาจริงๆแบตเตอรี่หรือคือตอนนี้คือเรางงนะคะมันอาจจะอยู่ระหว่าง2อย่างคือ1เราจะต้องตามหาแต่ละจุดที่เขาขึ้นเครื่องหมายค้นหา แล้วก็หาแบตเตอรี่ให้เจอหรือว่า ไม่งั้นเราก็ต้องไปเช็คในนั้นอะว่าสรุปแล้วแบตเตอรี่มันอยู่ที่ไหนกันแน่เฮ้ยหรือว่าที่นี่วะ ที่เรามาคราวที่แล้วอะใช่ที่นี่ที่นี่เลยทุกคนเนี่ย ใช่เลย ใช่เลยที่นี่ที่นี่ไม่ใช่ที่นั่นนะคะเราก็ว่าที่นั่นมันแคบเกิน นี่นี่นี่โอเคเรียบร้อย4ครั้งนะโอ้ลุงอ้วกอย่าเพิ่งตอนนี้ไม่พร้อมค่ะลูกยังไม่พร้อมค่ะลูกหนูยังไม่พร้อมหนูยังไม่พร้อม วิ่ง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  วิ่งฮุบวิ่งฮุบวิ่ง ฉันผู้หญิงฉันเนี่ยโอ้ยตกใจเลย คนนั้นคนมาด้วย ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอเค นี่นี่โอ้ย <sighs> กลับบ้านนะคะตอนนี้คือกลับบ้านเลย ทำไมแถวบ้านเรามันเถื่อนขนาดนี้คนนี่เดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องกันนะคะแล้วก็จะไปจิ้มดูว่าแบตเตอรี่เจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่ เนี่ยเขาก็บอกนะว่าตรงนี้มี1อัน งั้นเราเชื่อเขาดีไหม คือเราก็ไปมาแล้วไง คือเราก็ไปหามาแล้วอ่ะ พึ่งนะพี่โอ้โหแล้วพี่แกก็มาด้วยไงตี ตี3ครั้งนะคะ เขาก็บอกนะคะว่าที่นี่ก็มี1อัน เฮ้ยนั่นเรายังไม่ได้เปิดตู้นั้น อาจจะอยู่ในตู้นี้ หรือเปล่า นี่คืออย่างแรกเลย
หรือเปล่า
quest นี้จะผ่านไหม quest นี้นี่คืออย่างแรกเลย ทุกคน งั้นวันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย